สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ โม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ วันนี้เรา เอาขวดมาลงอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ลงเสร็จแล้วก็ขึ้นของต่อเลยครับ ก็คือพาเลท พาเลทนะครับ เอาไปลง บางปะกงนะครับ บางปะกงที่ผมใส่ขวดนะครับ แถวๆกม.เท่าไหร่อะ 10 กว่าเนาะ เนี่ยนะครับ รัดทุกเส้นเลยนะครับ สเตย์เนี่ย เผื่อมันโยกเนาะครับ เพราะว่าไม้มันโยกได้ รัดทุกต้งนะครับ ก็จะเป็นท่าทางลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจัดทับทิมอีกนะครับ เที่ยวนี้ก็เอาแค่นี้พอก่อนนะครับ เดี๋ยวหน้ามากันใหม่นะครับ แต่งทีละเล็กทีละน้อยนะ เดี๋ยวก็สวยเองนะครับ นี้เที่ยวนี้ตีด่วนนะครับ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะครับ ขอแสบดาก จวดจัด กำลังจะ ไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำหนักกี่ตันนะครับ แต่ว่ารถ ถ้ามันก็ ดูเอาครับ ดูเอาท่านผู้ชม เหยียบ อุตรุดนะครับ ไม่รู้ว่าร้านอะไรแต่งจะเปิดหรือเปล่านะครับ เอามาจัดใส่ตัวแม่อีกเนาะ เรียงอีกเนาะ เรียงตัวแม่อีกนะครับ ให้มันเด็ดๆหน่อย นี่ผมก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ สเตย์ก็รัดเป็นกากบาททั้งท้ายแล้วก็หน้านะครับ ที่รัดเป็นกากบาทก็เพราะ มันจะไหลได้นะครับ มันเคลื่อนนะครับ รัดไม่กันไม่ให้มันเคลื่อนไปได้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ใส่ 17 ชั้นนะครับ 17 ชั้นก็คือนับเลยครับ 1 2 อย่างนี้ครับ 17 ชั้นนะครับ 17 พาเลทนะครับ แถวหนึ่ง ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็อยู่พิกัด ลงสะพานชุมแพมาทางอุดรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผ้าใบใหญ่ไม่ได้คลุมเลย คลุมผ้าใบเล็กนะครับ ไม่ได้คลุมผ้าใบเล็กหรอก เอา คลุม ผ้าฟ้านะครับ ผ้าฟ้า นี่ รอแต่ไปนะครับ จวดจ้าดขนาดครับ เที่ยวนี้ตีด่วนมาก ด่วนจี๋ไปรษณีย์จ๋านะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนาะ กินรองท้องแค่ลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวไปกินข้างหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะครับ เดี๋ยวดูมุมไกลๆนะครับท่านผู้ชม ดูมุมไกลๆนะครับ นี่ มันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ ใหญ่ยาวขนเยอะ ประมาณนี้แหละครับ ขากลับไม่รู้ว่าจะได้ใส่อะไรกลับนะครับ ราคาไปเนี่ย ใส่พาเลทนะ พาเลทไม้นะครับ พาเลทไม้ แยกสเตย์ก็แยกไม่แน่นเท่าไหร่ แยกไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากลัวผ้ามันขาดนะ ก็ตึงๆมือ ก็อาศัยแยกบ่อยๆเอานะครับ นี่ เดี๋ยวจะจัดทับทิมให้มัน ผมคิดว่ามันใส่อีกอันนึงพอดีนะครับ ต้องขยับมาอีกนิดนึงตัวเนี้ย ขยับตัวนี้อีกนิดนึง แตกแล้ว โฟล์คลิฟต์ตำนะครับ โฟล์คลิฟต์ชน ทั้งไทยทั้งลาวเกี่ยมกันนะ โฟล์คลิฟต์ชนนะครับ ชนตอนเอาพาเลทนี่แหละครับ เอาตำพาเลทเข้าไปนะ ชนแตกเลย โอ้ อันละ 30 บาทนะครับ ซื้ออยู่ ม.จบก เถ้าแก่ใจดีมาก ลดให้ได้นะครับ ผมว่าราคานี้ก็พอฟังนะครับ ลดได้ ลดให้เราได้นะครับ ซื้ออีกอันนึงมาใส่นะครับ แล้วก็จะใส่อันสีขาวข้างบนเนาะ เด็ดเด็ด ตัวแม่ก็จะทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่ไฟด้วยนะครับ เห็นหลอดไฟไหม เนี่ย ไฟไอบูนะครับ เดี๋ยว จัดทับทิมตรงนี้ด้วยนะ ใส่ก้นนี้ด้วยนะครับ ให้มันวิบวับวิบวับหน่อย นี่ก็เริ่มสวยขึ้นมานิดนึงแล้วนะ แต่ยังสวยไม่เท่าเบอร์ 33 นะครับ ของผู้สกุลโอของพัน ของเพิ่นก็งามเนาะ เราได้แค่นี้ก็โอเคเลยนะครับ ผมต้องไปกลับรถนะครับ ไปกับรถ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไป กรุงเทพนะครับ ในขณะนี้ก็ 10 โมงกว่าๆนะครับ ถึงนู่นก็ประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ ประมาณนี้ ผ้าใบเราก็โปะไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับไปทุกคนออกเดินทางกันนะครับ ไปด้วยกัน ออกเดินทางไปด้วย ออกเดินทางไปด้วยกันนะครับ นี่ทุกคน ผิดพลาดต้องขออภัยนะครับ สติกเกอร์มาแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับสติกเกอร์มาแล้วนะครับเนี่ย ถ้าใครสนใจก็ inbox มาผ่าน เพจโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับถ้าใครยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพจโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักมาครับ ถ้าเห็นผมก็ ทักขอได้ครับผม ชุดนี้ก็จะมีประมาณ20แผ่นนะครับ ทำมาเยอะไม่ได้ครับ <laughs> ไม่มีเงิน ถ้าใครสนใจอยากซื้อนะครับก็ ทักมาทางเพจโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ หรือเฟซผมเนี่ยนะครับนี่นุเจียงวิเศษเนี่ยนะครับ ไปเพิ่มเพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวเอายางออกก่อนนี่ ทักมานะครับไปเพิ่มเพื่อนได้เพราะว่า เผื่อใครสนใจเนาะผมก็จะ จัดส่งให้นะครับ จัดส่งให้ ปะเราเดินทางกันนะครับ เนี่ยครับเราก็ กำลังจะออกเดินทางนะครับ โอ้รถเยอะนะครับ รถเยอะนิดนึงนะครับ ทำไมถึงขี่ช้าแท้ นี่ออกมาแล้วนะครับ นี่เราก็มากลับรถ ข้างหน้านี่นะครับ มันจะมีที่กลับรถ นี่ ขับรถมุ่งหน้าขึ้นไป บ้านไผ่นะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ ไปทางเดิมนี่แหละ เพราะว่ามันไม่มีทางใหม่ไปเนาะ มันก็ต้องไปทางเดิมนะครับ วิ่งกรุงเทพสายอีสานนี่ก็จะวิ่งผ่านเส้นนี้นะครับ เส้น บ้านไผ่นะครับ ถ้าไปร้อยเอ็ดมันไปได้สองช่องทางนะครับ ไปทางบ้านวัดนะครับ บ้านวัดหนึ่งช่องทาง แล้วก็มาบ้านไผ่บรบืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าจะไปเส้นทางไหนนะครับ สะดวกเส้นทางไหนดีกว่า ต้องพูดแบบนี้ ครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็น เกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยว ฝากภาษาอีสานวันละคำนะครับ ภาษาอีสาน มื้อนี้เสนอคำว่า เสนอคำว่าหยังล่ะนะ หยอดน้ำเต้าครับ มื้อนี้เสนอคำว่าหยอดน้ำเต้า แปลว่าหยังครับ คนอีสานน่าจะรู้อยู่ครับ มาหยอดน้ำเต้า หยอดน้ำเต้านี่